มานีต้องการจะสร้างบ้านโดยมีมูลค่าการก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท โดยผู้รับเหมาบอกว่าราคานี้ รวมกำไรของผู้รับเหมาแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าต้นทุนการก่อสร้างไม่รวมกำไรของผู้รับเหมาเป็นกี่บาท นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน นะครับ ของ x นะครับ ไม่ทราบค่านะครับ ได้เท่าไหร่นะนำไปบวกกับต้นทุน นะครับ บวกกับ x เป็นล้านสาม แสนแปดหมื่นนะครับ ในวงเล็บนี่จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า x นะครับ บวก x นะครับ นะครับล้านสาม ศูนย์จุดห้า x บวก x ก็จะเป็น หนึ่ง จุดหนึ่งห้า x นะครับ นะครับล้านสามแปด นำ หนึ่งจุดห้า ไปหาร นะครับย้ายข้างไปหาร หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ จะได้ต้นทุนหรือ x เท่ากับล้านสองนะครับ คำตอบคือข้อสามครับ ข้อต่อมา a บวก b เท่ากับสิบห้า a บวก c เท่ากับสิบแปด b บวก c เท่ากับสิบเก้า นะครับ a บวก b เท่ากับสิบห้า ย้าย b ไปฝั่งโน้นนะครับ จะได้ a เท่ากับสิบห้า ลบ b ต่อไปนะครับ a บวก c เท่ากับสิบแปด a บวก c เท่ากับสิบแปด ย้าย c ไปฝั่งโน้นจะได้สิบแปด a เท่ากับสิบแปดลบ c แล้วก็ b บวก c บวก c เท่ากับ สิบเก้า ย้าย c ไปฝั่งโน้นจะได้ สิบ b เท่ากับสิบเก้าลบ c เห็นว่า a นะครับ มีสองข้างแทน a นะครับ เท่ากันนะครับ คือ a เท่ากับ สิบห้า b กับ นะครับ a เท่ากับ สิบห้า ลบ b นะครับ ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เท่ากับ a ข้างหนึ่งคือ สิบแปด ลบ c b นะมีค่าหนึ่งคือ สิบเก้าลบ c นะครับ เพื่อจะ ให้เหลือตัวแปรเดียวคือ c นะครับ เราจะแทนค่า b เท่ากับ สิบเก้าลบ c ลงไปนะในข้างซ้ายมือนะครับ เพราะฉะนั้น สิบห้า ลบ b b ก็คือ สิบเก้า ลบ c นะครับ ข้างซ้ายข้างขวามือจะเหลือ สิบแปดลบ c นะครับเห็นว่าตัวแปรเหลือตัวเดียวคือตัว c แล้วถอดวงเล็บออกมานะครับ สิบห้า ลบ สิบเก้า ลบลบเป็นบวกนะครับ บวก c เท่ากับ สิบแปด ลบ c ครั้งนี้เหลือ นะครับ ลบ สิบสี่ นะครับ ลบ สิบสี่ นะครับ อ่าลบ สี่ นะครับ ลบ สี่ ลบ สิบเก้า ลบ สิบห้า แล้วลบ สี่ นะครับ ลบ สี่ c ย้าย จากลบมาเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็นบวก c ก็จะเป็นบวก สอง c นะครับ เท่ากับ สิบแปด นะครับ ลบย้ายมาเป็นบวกนะครับ สองย้ายไปหารนะครับ ก็จะเป็น สิบแปด บวก สี่ หาร สอง จะเท่ากับ ยี่สิบสอง หาร สอง เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ ฉะนั้น c เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ แต่เขาไม่ได้ถามหา c ถามหา a งั้นเราแทนค่าไว้ในนี้ก็ได้ครับ c เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด บวก b ได้ สิบเก้า ก็แสดงว่า b เท่ากับ เจ็ด ใช่ไหมครับ เพราะว่าอาโทษนะ d เท่ากับ แปด นะครับ แปด c เท่ากับ สิบเอ็ด บวก เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเขาตามหา a ตอบ a เท่ากับ หนึ่ง นะครับ เจ็ด ต่อไปที่ดินจำนวนหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวา มีกี่ตารางเมตร อันนี้หนึ่งไร่ก็ พันหก ใช่ไหมครับ พันหก นะ พันหกร้อย นะครับ หนึ่งงานอ่าบวกหนึ่งงานหนึ่งงานนี่สี่ร้อยใช่ไหมครับก็สี่ร้อยอ่าบวกสี่ร้อยหนึ่งงานนี่สี่ร้อย นะบวก หนึ่งตารางวาเท่ากับสี่ตารางเมตรอ่าสี่ตารางเมตรก็เอากี่ตารางวายี่สิบใช่ไหมครับก็บวกกัน นะครับได้เท่ากับ อันนี้ได้ สองพัน นะครับ สองพัน กับอีกแปดสิบ ตารางเมตรนะครับตอบ ข้อนี้ อันนี้มุมภายในเท่ากับ สามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมหนึ่งร้อยแปดสิบสามเหลี่ยม สองอันนะครับต่อไปข้อสุดท้าย นะครับ มาจาก ก็ให้หาความต่อเนื่องนะครับพายห้าสามมาจาก นะครับ มาจากแปด นะครับ บวกเก้า นะครับ ได้เท่าไหร่ก็คูณกับเก้า อ่าคูณกับเก้าครับเท่ากับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณเก้า เก้า เจ็ด หก สาม หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อันนี้ก็มาจาก เจ็ด บวกสามได้เท่าไหร่คูณสาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้เท่าไหร่คูณสามได้สามสิบ อันนี้ก็มาจากสองบวก ห้าได้เท่าไหร่ก็คูณห้า สิบนะเจ็ดนะครับได้เจ็ดคูณห้า ห้า เจ็ด สาม ห้าได้สามสิบห้า เพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ครับ